กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุภาสินี ล่องจ้า
กับผมนายพงศพัฒน์ สืบประพันธ์
และกระผมนายคัชรัตน์ ศรีเสนาะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พวกเรามานำเสนอโครงงานเรื่อง สืบสานงานศิลป์ด้วยลวดลายเอพิไซคลอยด์และไฮโปไซคลอยด์ค่ะ
ในปัจจุบันได้มีการประยุกต์นำโปรแกรมสเก็ตแพด เรขาคณิตเชิงพลวัตที่ใช้สร้างรูปเรขาคณิตที่เคลื่อนไหวได้ ซึ่งนำไปสู่การค้นหาสมบัติต่างๆ ทางเรขาคณิตค่ะ โดยโปรแกรมสเก็ตแพดเป็นสื่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โดยนักเรียนสามารถเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองได้ค่ะ คณะผู้จัดทำจึงเกิดแนวคิดนำโปรแกรมดังกล่าวไปใช้ในการศึกษาค้นคว้าหลักการความรู้เรื่อง เอพิไซคลอยด์ ไฮโปไซคลอยด์ วงกลมเรขาคณิตวิเคราะห์ มาใช้ในการออกแบบสร้างสรรค์ลวดลายคณิตศิลป์ในทางเรขาคณิต และได้นำลวดลายที่ได้ออกแบบมาตกแต่งลงบนผลงานศิลปะต่างๆ ให้เกิดความสวยงามค่ะ
จุดประสงค์ของการทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อนำความรู้วิชาคณิตศาสตร์เรื่องเอพิไซคลอยด์ ไฮโพไซคลอยด์ วงกลม และเรขาคณิตวิเคราะห์ มาใช้ออกแบบการสร้างสรรค์ลวดลายคณิตศิลป์ในทางเรขาคณิต โดยใช้โปรแกรมสเก็ตแพด สอง เพื่อนำผลงานการออกแบบลวดลายที่ได้ออกแบบสร้างสรรค์โดยใช้หลักการของเอพิไซคลอยด์ ไฮโพไซคลอยด์ วงกลม และเรขาคณิตวิเคราะห์ โดยใช้โปรแกรมสเก็ตแพด ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะ สาม เพื่อบูรณาการความรู้ระหว่างวิชาคณิตศาสตร์กับวิชาศิลปะ และนำไปประยุกต์ใช้งานในสถานการณ์ช่วยลดโลกร้อนในชีวิตประจำวันได้ สี่ เพื่อฝึกทักษะกระบวนการทำงานกลุ่มและความคิดสร้างสรรค์
นิยามเชิงปฏิบัติการ หนึ่ง โปรแกรมเดอะจีโอเมเตอร์สเก็ตแพด หรือชื่อย่อว่าโปรแกรมสเก็ตแพด หมายถึงซอฟต์แวร์สำรวจเชิงคณิตเรขาคณิตเชิงพลวัต ที่ใช้สร้างรูปเรขาคณิตที่เคลื่อนไหวได้ และเป็นสื่อเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ และนำมาใช้เชื่อมโยงกับการอธิบายเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ สอง เอพิไซคลอยด์ เส้นโค้งชนิดหนึ่ง สร้างขึ้นโดยกำหนดจุดจุดหนึ่งบนเส้นรอบรูปวงกลมวงหนึ่ง แล้วกลิ้งรูปวงกลมวงนั้นไปบนขอบด้านนอกของรูปวงกลมอีกรูปหนึ่งซึ่งอยู่กับที่ สาม ไฮโพไซคลอยด์ หมายถึงเส้นโค้งชนิดหนึ่ง สร้างขึ้นโดยกำหนดจุดจุดหนึ่งบนเส้นรอบรูปวงกลมวงหนึ่ง แล้วกลิ้งรูปวงกลมวงนั้นไปบนขอบด้านในของรูปวงกลมอีกรูปหนึ่งซึ่งอยู่กับที่
ตัวอย่างลวดลายประยุกต์แบบใหม่ที่เกิดจากลายของเอพิไซคลอยด์ผสมผสานกับไฮโพไซคลอยด์ที่เป็นลายคณิตศิลป์ในทางเรขาคณิต ที่มีชื่อว่าลายประยุกต์ศิลป์ โดยมีค่า อาร์ เล็กคือรัศมีของวงกลมวงเล็กที่กลิ้งอยู่ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เซนติเมตร และมีค่า อาร์ ใหญ่คือวงกลมวงใหญ่ที่อยู่กับที่ เท่ากับ หกจุดสองศูนย์ เซนติเมตร โดยสามารถดูขั้นตอนการสร้างและตัวอย่างลายเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ โค้ด ครับ สรุปผลการดำเนินการ ได้ลวดลายคณิตศิลป์ในทางเรขาคณิตที่ออกแบบด้วยหลักการของความรู้เรื่องเอพิไซคลอยด์ ไฮโปไซคลอยด์ วงกลม และเรขาคณิตวิเคราะห์ โดยใช้โปรแกรมสเก็ตแพด นำมาประยุกต์ออกแบบโดยใช้วิชาศิลปะมาตกแต่งออกแบบผลงานต่าง ๆ ให้มีความสวยงาม ซึ่งผลงานศิลปะ เช่น การตกแต่งลายพัดกระจูด การตกแต่งลายกระเป๋ากระจูด การตกแต่งกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน เป็นต้น สอง ผลงานที่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมานี้มีความสวยงาม นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด และผลงานที่ประดิษฐ์ขึ้นสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ สาม ได้รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีม และความสามัคคีมากยิ่งขึ้น สี่ จากการเผยแพร่ผลงานและสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนโดยใช้แบบสำรวจกูเกิลฟอร์ม ได้ข้อสรุปว่าลายที่มีผู้ชื่นชอบมากที่สุด สาม อันดับดังนี้ อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ลายประยุกต์ศิลป์ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด อันดับที่สอง ได้แก่ลายวงแหวนศิลป์ คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ และอันดับที่สาม ได้แก่ ลายเรขาสลับสีสัน คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสองเก้า และจะนำผลงานไปต่อยอดต่อไปครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ